สืบเนื่องจากที่นางสาวศิริกัญญาจากพรรคก้าวไกลว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ได้ตอบคำถามในรายการเรื่องตัวเลขรายจ่ายครัวเรือนไทยที่ผิดเพี้ยนโดยต่อมามีประเด็นให้ได้พูดถึงกันอีกเมื่อคุณศิริกัญญาจากพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์รายการ The Secret Sauce Special Live พูดถึงอินโฟกราฟิกนโยบายสวัสดิการก้าวหน้าตั้งแต่เกิดจนตายของพรรคก้าวไกลและเธอได้ให้ข้อมูลเอาไว้บางช่วงตอนว่าแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถจัดเก็บรายได้ไม่ได้ตามนี้สวัสดิการก็อาจจะไม่ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ก็ต้อง disclaim ความเป็นรัฐบาลผสมซึ่งอะไรก็ไม่ได้คล่องตัวเหมือนรัฐบาลพรรคเดียว ต่อมาคุณวรวรรณธารภูมิประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัดได้เคลื่อนไหวบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงสถานการณ์การเมืองปัจจุบันที่ยืนหยัดสู้ทัวร์ส้มแม้จะโดนทัวร์ถล่มแต่ก็ยังยึดมั่นในจุดยืนด้วยโพสต์บางโพสต์ที่บอกว่าทำอย่างไรหุ้นถึงจะขึ้นยกเลิกทุกนโยบายของว่าที่รัฐบาลเขียวทั้งกระดานทันทีเลือกเขามาจนได้เสียงสูงสุดแล้วทำไมถึงอ่อนไหวกับอะไรง่ายๆเล่าความไม่มั่นใจของแฟนคลับสีส้มที่แสดงออกในเชิงลบต่อผู้อื่นจะทำลายความน่าศรัทธาของพรรคลงไปอย่างน่าเสียดายนะขอบอกพร้อมด้วยการโพสต์ภาพซอสามสายที่บอกเพียงว่าภาพจากวิกิพีเดีย ล่าสุดคุณวรวรรณธารภูมิประธานกรรมการบริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัดได้เคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวอีกครั้งระบุว่าไม่ได้เขียนอะไรลงในนี้มา สี่ถึงห้า วันเพราะต้องการให้กระแสความร้อนแรงลดลงไปไม่ใช่กลายเป็นข่าวรายวันและไม่ต้องการเป็นเครื่องมือทางการเมืองของใครแต่ได้อ่านสิ่งที่หลายท่านส่งกำลังใจมาให้มากมายทั้งจากผู้ที่เรารู้จักมักคุ้นผู้ที่ไม่เคยรู้จักหรือพบเจอกันมาก่อนแต่มีใจตรงกันรวมไปถึงลูกค้าผู้มีอุปการะผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านในความคิดของข้าพเจ้านั้นอะไรที่ถกเถียงกันไปก็เสียเวลาเปล่าถึงจุดหนึ่งก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวหรือเถียงกันเพราะเวลาเป็นสิ่งมีค่าและเวลาในชีวิตมิใช่จะต้องมาจมอยู่กับโซเชียลมีเดียมีหลายท่านส่งข้อมูลมาให้กำลังใจทาง Messenger บางท่านช่วยแคปหน้าจอที่เข้าข่ายหมิ่นประมาทส่งมาให้เพื่อดำเนินคดีความการแคปหน้าจอนี้มันใช้เวลามากในการค้นหาข้อมูลไม่ว่าจะใน Facebook นี้หรือในช่องทางใดแต่พวกท่านได้ช่วยเหลือโดยไม่คำนึงถึงเวลาที่ท่านต้องสละให้ข้าพเจ้าต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ มีอีกประเด็นที่อยากจะขอบคุณทุกท่านเป็นพิเศษ นั่นก็คือในช่วงเวลาอย่างนี้ หลายคนจะกลัวที่จะไปแปดเปื้อนต้องสงวนท่าที ไม่อาจแสดงออกอย่างที่ใจคิดได้ เนื่องจากกลัวผลกระทบ แต่พวกท่านไม่ได้ขลาดกลัวเลย กลับมาให้กำลังใจข้าพเจ้า และหลายท่านก็ได้พยายามช่วยอธิบายหรือช่วยต่อสู้ ข้าพเจ้าซาบซึ้งใจมากจนไม่ทราบจะขอบคุณพวกท่านอย่างไรดี นอกจากจะขอกล่าวอีกครั้งว่า Thank you with all my heart เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมทางกับท่าน อีกทั้งคุณวรวรรณนอกจากจะโพสต์ข้อความขอบคุณในทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาแล้วนั้น คุณวรวรรณยังได้เปลี่ยนภาพปก Facebook ที่มีข้อความในปกว่า ความกลัวทำให้เสื่อม พร้อมเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นหัวใจสีฟ้า พร้อมด้วยข้อความขอบคุณทุกกำลังใจ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store